สวัสดีครับ ผมชื่อนายอุดม ฮังโยธา ตำแหน่งพนักงานขับรถยนต์สสอง สกัดปรับซ่อมแขวงทางหลวงบึงกาฬครับ เริ่มรับ ราชการเป็นลูกจ้างประจำเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็รู้สึกดีใจที่ มาทำงานที่นี่นะฮะ แล้วก็ มีความภาคภูมิใจมาก แล้วก็ เพื่อนร่วมงานก็ดีครับ ดีหมดทุกคน เจ้านายก็ดี ทุกสิ่งทุกอย่างก็อำนวยความสะดวกได้ดีครับ มาอยู่นี่ก็ซ่อมบำรุงเครื่องยนต์แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพวกกับทำบัญชีเกี่ยวกับ การซ่อมรถอะไรมีความรู้สึกว่าใจหาย เอออยากจะทำงานต่อ แต่มันถึงคราวที่เราเกษียณแล้ว เราต้อง อ่า ตามขั้นตอนของการเกษียณ ทีนี้ก็เราก็คิดถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่แขวงนี่แหละและ อะไรหลายๆอย่างแค่นี้แหละครับ
ทำไทยขับรถถอยออกไปเลยแล้วครับเด้อ